สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมการดวลวงสวิงของ สามนักกอล์ฟ มือโปรนะครับ มีพี่จิ๋วสวนลื่น พี่ อำนาจ เมืองชนนะครับ และ พี่หยอยเก้านิ้วนะครับ ตามมาดูเลยครับว่าฝีมือการตีกอล์ฟจะเป็นอย่างไร ครับคนนี้ก็คือ พี่นาฏเมืองชนนะครับ เป็นคนที่ตีดีที่สุดในกวนนะครับ ดูการจดไม้ก็รู้ว่าฝีมือไม่ธรรมดา หัวตับก็ให้ โอ้โห วงสวยมากครับ ขาไม่มีหลุด คนนี้นะครับ พี่จิ๋วสวนลื่นนะครับ เป็นการตีกอล์ฟครั้งแรกนะครับ ดูวงซะก่อนนี่แน่ โอ้โห แต่ว่าขาอาจจะหลุดนิดหน่อยนะครับ จะสังเกตว่าพี่จิ๋วตีกลางแฟร์เวย์นะครับ ลูกนี้นะครับ ขาขาหลุดนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งตีครั้งแรกก็คงจะยังไม่ชินกับการตีนะครับ วงสวิงของพี่จิ๋ว นะครับ อันนี้เป็นการสวิงลมนะครับ อันนี้ตีจริงครับ สังเกตว่าถ้าจดไม้ถ้าตี ก็อาจจะดู ยังไม่ ยังไม่คล่องเท่าไหร่นะครับ คนนี้นะครับ พี่หยอยเก้านิ้วนะครับ ดูท่าทางการจดฟับเข้าให้สวิงลม หญ้าหลุดไปสองแผ่น สวิงครั้งที่สองนะครับ ไม้ก็จะวนรอบหัวหนึ่งรอบ ต่อไปเป็นการ ตีจริงนะครับ กลางแฟร์เวย์ ลักษณะคล้ายๆจะดีนะครับ ฟับเข้าให้ขาหลุดครับ หญ้ากระเด็นไกลกว่าลูกอีก ต่อไปมาดูพี่หยอยเก้านิ้ว ระเบิดทรายนะครับ แต่ว่าวันนี้ทราย แน่นมากเลยนะครับ จะสังเกตการ ตีขึ้นไปจะไม่มี ไม่มีทรายกระเด็นตามเลยนะครับ เหมือนกับว่า ตีเด็ดทรายขึ้นไปครับ นี่เป็นการพัด ของพี่หยอยเก้านิ้ว ดูฝีมือการพัดนะครับ ลงไม่ลงลูกนี้ ลงครับแน่นอนครับ ฝีมือไม่ธรรมดาครับ คนนี้พี่จิ๋วนะครับ ก็เพิ่ง หัดเล่นใหม่ๆนะครับ ก็อาจจะ พัดลักษณะ แรงไปนิดหนึ่งนะครับ ชนปากหลุมแล้วก็กระเด้งออกไป คนนี้หย่อยเก้านิ้วนะครับมาดูวงสวิงนะครับ มองออกไปข้างหน้า จดไม้ สวิงลมหนึ่งครั้งฟับไม้หมุนรอบหัวนะครับ ต่อไปเป็นการตีจริงนะครับ ดูลักษณะการจดไม้ แขนตึง หัวตับเข้าให้ ขาหลุดนะครับ หน้าก็ไวไปนิดหนึ่ง ทำท่าเหมือนกับลูกไปดีนะครับมอง คนนี้ก็ พี่นาฏนะครับพี่นาฏเมืองชน คนนี้ตีดีนะครับ วงจะสวยมากจะสังเกต การจดจดจดจ้องจ้อง ดูท่าดูท่าก็รู้แล้วนะครับไม่ธรรมดา หัวตับก็ให้จะสังเกตว่าวงนิ่งนะครับขาไม่มีหลุด อันนี้พี่จิ๋วนะครับตีหัวไม้กลางแฟร์เวย์นะครับหัวไม้ห้า เป็นการตี กอล์ฟ ครั้งแรกของพี่จิ๋วนะครับ ฟับเข้าให้ขาสังเกตว่าขาก็จะหลุดนะครับแต่ลูกก็ดูท่าทางแล้วลูกไปค่อนข้างดีและนี้เป็นสนามทบนะครับสนามหนึ่งนะครับสนามกองทัพบก ปลูกต้นไม้สวยมากนะครับดอกไม้สีชมพู อันนี้พี่จิ๋วนะครับชิป เพื่อขึ้นกรีนนะครับ ฟับเข้าให้ ดูท่าทางจะไปดีนะครับ นี่พี่หยอยเก้านิ้วนะครับ เป็นการชิป เพื่อขึ้นกรีน ดูท่าทางการจดมองไปที่กรีนนะครับฟับเข้าให้โอ้โหลักษณะ หญ้าหลุดไปแผ่นหนึ่งนะครับดูพี่จิ๋วการ ชิป โอ้โหออกทางซ้ายนิดหน่อยนะครับ เนี่ยพี่นาฏเมืองชนนะครับคนนี้ฝีมือไม่ต้องห่วง การตี ในกวนนี้ตีดีที่สุดแล้วครับ ดูลักษณะการชิป ดูพี่จิ๋วนะครับ การชิปชึกโอ้โห ตกอยู่ยังขึ้นกรีนไม่ได้นะครับดูการชิปครั้งที่สองครับ เป็นยังไงบ้างครับการชิปครั้งที่สอง ชึบโอ้โหฉึกอีกแล้วครับเนี่ยใหม่ๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ การชิปครั้งต่อไปก็เข้าไปอยู่ในวงกีฟครับ ดูการพัดของ พี่นาฏเมืองชนนะครับที่เห็นปัดอยู่นี้นะครับไม่ใช่ปัดแมลงวันนะครับ เป็นการเล่นไสยศาสตร์ครับโอมจงลงจงลง นี่นะครับ ดูสังเกต การพัด ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ดูน้ำหนักครับ โอ้โหเข้าไปในวงกีฟนะครับห่างจากหลุมเลยหลุมไปประมาณหนึ่งคืบนะครับเป็นการพัตที่ โปรแนะนำมาเลยนะครับการพัตให้เลยหลุมไปหนึ่งคืบนะครับ ถ้าพัตไม่ถึงหลุมยังไงก็ไม่ลงครับ ดูการพัตของหยอยเก้านิ้วนะครับ ลงไม่ลงนะครับดูลูกนี้จดจดจ้องจ้อง ตีไปแล้วครับ โอ้โหเลยออกนอกวงกีฟไปเลยครับ ดูลูกกลับโอเคครับ ไม่มีปัญหา ต่อไปดูพี่จิ๋วสวนลื่นนะครับ ก็ การพัตอาจจะเคอะเขินนิดหนึ่งท่าทางนะครับเพราะว่าเป็นการ เล่นครั้งแรกนะครับ โอเคครับแรงไปนิดหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังอยู่ในวงกีฟครับ ดู การตีของหยอยเก้านิ้วนะครับ ไดเวอร์ฟับก็ให้ เป็นการสวิงลมนะครับดูของจริงนะครับอันนี้ของจริง หัวตับก็ให้โอ้โหขาก็จะมีแกว่งนิดหน่อยนะครับ อันนี้นะครับก็ พี่นาฏเมืองชน ดูการจดจดจ้องจ้องนะครับ การไดของพี่นาฏเมืองชน ไม่มีสวิงลมครับหัวจริงเลยครับ ขาไม่มีหลุดวงสวยงามมาก อันนี้พี่จิ๋วนะครับ ตีหัวไม้ห้ากลางแฟร์เวย์นะครับ ก็สวิงลมนิดหนึ่งฟับเขาให้โอ้โห ตอนสวิงลมนี้ท่าสวยมากเลยนะครับ ดูการตีจริงนะครับ เป็นอย่างไรครับสังเกตดูให้ดีครับ ฟับขาหลุดนะครับ ขาอาจจะแกว่งนิดหนึ่ง ในหย่อยเก้านิ้วนะครับ ตีหัวไม้สามกลางแฟร์เวย์ ท่าทางจดจดจ้องจ้องหัวตับเข้าให้โอ้โหพยายามจะไม่ให้หลุดนะครับขาแต่ก็ตัวเอียงเหมือนกันครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หย่อยเก้านิ้ว ตี หัวไม้สามกลางแฟร์เวย์นะครับ ฟับเข้าให้โอ้โหขาหลุดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าดูท่าทางแล้วโดนลูกดี น่านนะครับตอนนี้ กำลังจะตีขึ้นกรีนนะครับ ดูลักษณะการตีแล้วไม่ธรรมดาฟับ โอ้โห ผลงานออกมาดีครับ นี่ดูหยอยเก้านิ้ว ชิปขึ้นกรีนนะครับ มองไปที่กรีน จดจดจ้องจ้องหัวตับเข้าให้ โอ้โหท่าทางไปดีนะครับลูกนี้ พี่จิ๋วระเบิดทรายครับปักเขาให้โอ้โหก็ดูดีนะครับขึ้นมาบนกรีนแล้วพี่จิ๋ว ดูการพัดของหยอยเก้านิ้วครับ คนนี้ก็ดู ลักษณะการพัดนะมีการสวิงนิดนึงครับโอเคครับพัดจริงครับพัดจริง โอ้โหไม่ธรรมดาครับลงไปแล้วครับ หยอยเก้านิ้วครับ ต่อไปเป็นไข่พัดนะครับ อ่า เป็นพี่นาฏเมืองชนนะครับการพัดนี้คนนี้ไว้ใจได้ฝีมือการพัด น้ำหนักจะดีมาก แต่ก็จะมีการลงคาถานิดนึงนะครับมีการเล่นไสยศาสตร์ จดจดจ้องจ้องแล้วนะครับ พัดไปแล้วครับ โอ้โหเฉียดหลุมไปนิดเดียวนะครับแต่ก็พัดน้ำหนักได้เลยนะครับ เลยหลุมไปหนึ่งคืบ ดูพี่จิ๋วพัดนะครับลูกนี้ เตรียมตัวนะครับ ออกไปแล้วนะครับโอ้โหเฉียดไปนิดเดียวแต่ว่าก็อยู่ในวงกีฟนะครับ ดูการได้ของพี่จิ๋วนะครับ ปั๊บก็ น้ำตาฟ้า
ตาฟ้าร่ำไห้ ด้วยความ
พี่จิ๋วพี่จิ๋วมาตีครั้งแรก ฝนฟ้าคะนอง
โอ้ย ร่ำไห้ด้วยความปลื้มปิติแล้วเสียใจ
เพิ่ม เห็นพี่จิ๋วพัดแล้วฟ้าร้องไห้
จริงๆเรามันแฝงเลย นะ
ครับเมื่อฝนหยุดตกแล้วฟ้าก็โปร่งใสนะครับเราก็มาดวลวงสวิงกันต่อนะครับ คนแรกก็เป็นพี่จิ๋วเหมือนเดิมนะครับหลังจากได้พัก ไป ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะครับเราก็ออกมาดวลวงสวิงกันต่อ เราไม่มีการท้อถอยนะครับถึงแม้ฝนจะตกเราก็ออกมา ดวลกันต่อได้ นี่ดูลักษณะ หลุมนี้น่าจะเป็น พาสามนะครับ ใช้เหล็กออกนะครับพาสาม ดูวงซะก่อนครับ นั่นไงครับ ต่อไปดูวงของพี่จิ๋วนะครับ ปั๊บเข้าให้ขาไม่หลุดแล้วนะครับพี่จิ๋ว หลุมหลังๆนี้พี่จิ๋ววงสวยมากเลยครับ ตีไปได้ไกลมาก ตอนนี้พี่นาฏนะครับ สังเกตพี่นาฏตีนะครับ วงจะสวย ตีได้ไกลครับ ฟับก็ให้จะสังเกต มีการร้องท่าทางจะไม่ดีเท่าไหร่ พี่จิ๋วนะครับ ตีเหล็กกลางแฟร์เวย์ ฟับ สวยงามมากครับขาไม่หลุดครับแต่ว่าวงอาจจะไม่ครบ อันนี้พรุ่งนี้จะเป็นวัน วาเลนไทน์นะครับวันแห่งความรักผมก็เลยต้องแกล้งตีตกทรายเพราะว่าหลุมนี้ดอกไม้สีชมพูสวยมากเลยนะครับในหลุมทราย ก็เลยต้องออกมาเพื่อให้ได้วิวสวยๆ ดูพี่นาฏนะครับ พัดจากข้างกรีนเลยครับ โอ้โหไม่ธรรมดาน้ำหนักขาดไปนิดเดียวนะครับ นี่ขนาดพัดจากข้างกรีนนะครับ ดูพี่จิ๋วพัดมาไกลมากเลยนะครับข้างกรีนเหมือนกันครับ เกือบลงครับเข้าไปยังอยู่เข้าไปในวงกีบแล้วนะครับ ดูการไดของพี่จิ๋วหลุมท้ายๆเนี่ยวงพี่จิ๋วสวยมากครับ คงจะเริ่มจับทางได้แล้วครับ จะสังเกตนะครับแขนตึง ฟับ ไม่มีขาหลุดนะครับ สวยงามมากครับแต่หน้าอาจจะไวไปนิดหนึ่งนะครับ ดูหยอยเก้านิ้วนะครับ ตีกอล์ฟมาเป็นเวลานาน ส่วนใหญ่จะเป็นการตีรับแขกนะครับ ก็ตีกับเพื่อนๆได้นะครับเพื่อนๆชอบนะครับเพื่อนๆอยากจะตีกับ หยอยเก้านิ้ว เพราะว่าตีรับแขก ขาเขินหลุดนะครับ แต่ก็ ก็ได้นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมายครับ สกอร์ ก็ออกมาก็อยู่ในระดับกลางๆไม่ขี้เหร่แล้วก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายเพื่อนฝูงเลยชอบตีด้วยครับ ดูลักษณะวงของหยอยเก้านิ้วครับ นั่นไงครับ ก็ขาอาจจะหลุดนิดหน่อย สำหรับ พี่นาฏเมืองชนไม่ต้องห่วงครับคนนี้ วงสวิง คงเส้นคงวา ที่อำนาจดอนงามนี้นะครับเรียนจู่โจม เป็นคนเดียว ที่เดินลุยเลนขึ้นมาโดย ลงคนแรกแล้วก็ ขึ้นคนแรกนะครับเร็วมาก ใช้วิธีการเดินลุยเลนเอาไม่มีการนอนราบไปกับพื้นคนนี้แข็งแรงมากครับ อำนาจดอนงาม ดูการตี ในแฟร์เวย์ครับ ฟับ วงไม่ธรรมดาจริง ดูพี่จิ๋วนะครับ ถ่ายจากด้านหลังนะครับ ไม้อาจจะลงพื้นก่อนนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เสียหายอะไรมากมายครับ ดูลูกนี้นะครับลูกนี้โดนเต็มๆครับสวยงามครับ ดูพี่อำนาจ ตีจากแฟร์เวย์นะครับ ดูลักษณะการตี แขนหลังใช้ได้เลยครับหวดไปแล้วครับ สวยงามมากครับ นี่ดูพี่จิ๋วพัดนะครับ พัดไกลมากเลยนะครับลูกนี้ ลงไม่ลงนะครับมาลุ้นกันต่อไปครับ มีสวิงลมนิดนึงนะครับ ต่อไปก็เป็นการพัดจริงแล้วนะครับ โอ้โหน้ำหนักขาดไปนิดเดียวครับ ดูพี่นาฏเมืองชนนะครับ พัด ใกล้เคียงกับพี่จิ๋วเมื่อกี้ครับก็มีการเล่นไสยศาสตร์นะครับ นิดหน่อย ดูการพัดนะครับไม่ธรรมดา มาแล้วครับลูกโอ้โหเฉียดไปนิดเดียวนะครับแต่ก็ยังอยู่ในวงกิฟต์นะครับ ถือว่าเป็นคนที่พัดได้สุดยอดมากนี่ดูหยอยเก้านิ้วนะครับการตั้งท่าในการวางลูก ดูลักษณะเหมือนจะเท่นะครับแต่จริงๆแล้ว ก้มแล้วปวดหลังนะครับเลยก็ต้องนั่งคุกเข่าเอา พัดลมไปครั้งหนึ่งนะครับต่อไปเป็นการพัดจริงนะครับสังเกตดูว่าเป็นยังไงครับ โอ้โห เลยออกนอกวงกีบเลยนะครับลูกนี้ สงสัยแรงจะดีนะครับดูการพัดกลับอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับไม่มีปัญหาครับ อันนี้ก็มาดูพี่จิ๋วพัดนะครับ นี่แน่พัดลมไว้ก่อนหนึ่งครั้งต่อไปเป็นการพัดจริงครับ เป็นยังไงครับดูผลงานครับอื้อหือเฉียดไปนิดเดียว มาดูผลการแข่งขันนะครับ พี่นาฏเมืองชนอินสี่สิบเจ็ดเอาสี่สิบแปดรวมเก้าสิบห้า พี่หย้อยเก้านิ้วอินห้าสิบห้าเอาห้าสิบรวมหนึ่งร้อยห้าพี่จิ๋วสวนลื่นอินหกสิบเก้าเอาหกสิบเก้ารวมหนึ่งร้อยสามสิบแปดครับ